ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ ห้า ล้านบาทค่ะ ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะคะ ปิดละ ห้าแสน บาท และองค์นี้มีราคาประเมินสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาท เปิดประมูลได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจยกป้ายได้เลยค่ะ หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ห้า ล้านบาทนะคะ เก้าสิบเก้า นะคะ ห้าล้านห้าแสนบาทค่ะ หกล้านห้าแสนบาท ครั้งที่สามปิดประมูลค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่รหัส หนึ่งแปดสามศูนย์ ปิดประมูลด้วยราคา หกล้านห้าแสนบาทค่ะ คุณธนพรสิริคุณาคุณค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณด้วยค่ะ และยอดประมูลในวันนี้นะคะ ยี่สิบล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ